สวัสดีทุกๆคนที่เช่นเคย ซึ่งวันนี้กับผมเองไอซ์นะครับอืมวันนี้ไม่พูดชื่อช่องเต็มๆแล้วกัน ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาอยู่ในเกม Pet Simulator นะครับ ซึ่งทุกคนก็แปลกใจนะครับ ตั้งแต่เปิดคลิปมาว่าทำไมไอ้ตรงนี้มีมาได้ยังไง อ่า ก็งงกัน ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ที่ชื่อว่า Daycare นะครับ Daycake หรือ Daycare นั่นแหละ อืม ถ้าเข้ามานะครับ ก็มีสัตว์เลี้ยงเด็กเล่น สำหรับเพเอยพวกสัตว์เลี้ยงไว้เล่นนะ แต่มันเล่นไม่ได้เสียดายนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงเอาตัวอะไรก็ได้นะครับ มาลงปึ๊บ เพชรที่เราจะได้นะครับ ตั้งแต่ ห้าแสน ถึง ห้าสิบเจ็ด ล้านนะครับ ซึ่งระดับ hardcore นะ แล้วก็หัวใจนะครับ หรือเงินของอีเวนต์นะครับ ตั้งแต่ ห้าจุดเก้า ล้านถึง สองพัน ล้านนะครับ อันนี้ ศูนย์ สาม เค เออ ไม่ต้องถามหรอกมั้ง <laughs> ดูสภาพปิดบ้าง ถ้าปิดเลข อ๋อ สี่แสนถึง สิบ ล้านนะครับ เราก็จะได้ แม็ก หกสิบ นี่ แต่เราไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะครับ มีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงแล้วไข่ด้วย อืม ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ว่าเราจะได้อะไรกันแหละ ไหน โอ้ รู้ละ เรามีโอกาสได้ สัตว์เลี้ยง สัตว์ยักษ์นะครับ แมวยักษ์นะเอง ว้าว แต่ผมก็อยากได้แมวยักษ์อยู่นะ มีอยู่แค่ตัวเดียวนะ เอามา เนี่ย โอ้ย ได้แค่แมวยักษ์ตัวนี้นะ ที่บีบไปให้เอาไว้ให้นะครับ ก็มีตัวแค่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ สัตว์เลี้ยงผมก็ยังไม่ได้เทพเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมตอนนี้ มีภารกิจอันใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปโลก hardcore ให้ดูนะครับ เพราะว่า ถ้าอยู่โลก hardcore มันจะอธิบายง่ายกว่า เพราะว่าผมเล่น hardcore ทั้งวันเลยวันนี้ เป็นวันหยุดด้วยนะ เพราะว่าผมทำงานนะครับ ก็เลยได้ทำคลิปวันนี้ ออกไปโลก hardcore กันดีกว่า ตัดมาแล้วนะครับ เรามาอยู่ในโลก hardcore นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงที่ผมสุ่มเองนะ แต่ว่าไม่เทพ ยังอยู่แค่ระดับ hardcore ก็เดี๋ยวว่างๆผมก็จะเอาคลิป ที่แจกพวกสัตว์เลี้ยง hardcore เนี่ยไปแจกใน TikTok แล้วกัน ว่างๆเด้อ ก็ความเร็วไหนดู ก็แรงประมาณนี้นะ ไม่ได้ ไวอะไรมากนะครับ ก็ ที่ผมจะพามาวันนี้นะครับ เป็นภารกิจของ สู้สุ่มในโลกนั้นนะ แต่ผมยังไปไม่ได้ แต่ผมพอจะจับใจความได้นะครับ ก็ ไปที่โลกแรกแล้วก็ไปที่ shop เด้อ shop หรืออะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง มาที่ shop ถ้าเกิดมาที่ shop ก็ เดินมาทางนี้ นี่เดินมาทางซ้ายนะ เดินมา นี่ เข้าประตูนี้เหมือนเดิม แล้วก็ไปตรงน้ำพุเด้อ นี่นะครับ แล้วก็ขึ้นมา อ่า ปกติเราจะอยู่ตรงนี้นะ แต่คราวนี้เราต้องไปทางนี้นะ นี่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  เอ้า ไม่เข้าละ เออ บินได้เฉย นี่นะครับ อันนี้คือผมจะต้องสุ่มสัตว์เลี้ยงอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ฟองในระดับ hardcore นะครับ ก็ถือว่า ยากนะ เพราะผมมีเงินน้อย เงินนี้มันฟาร์มยากนะครับ นี่ผมก็จะสุ่มไอ้ตู้ เก้าแสน เนี่ยพอ นะครับ เพราะฟาร์มยากต้องใช้เวลานะครับ ก็วิธีแรกนะ เคสแรกให้เรานะครับ ตีเงิน candy นะครับ เดี๋ยว ห้องพาไป Trade World จะได้เห็นกันง่ายๆนะ แต่สำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ก็เท่านั้นเอง อืม มันจะสอบไหม เดี๋ยวผมขอตีกัน มันต้อง drop แหละ ดูสภาพทรง เนี่ย มันจะเป็นกล่องของขวัญแบบนี้นะ แต่ต้องเป็นสีแดงนะทุกคน เดี๋ยวตัดตอนที่เจอแล้วกันนะครับ เอ้ย พูดผิดนะครับ เวทแรกให้เรามาหาเหรียญนี่นะครับ นี่ มันจะเป็นกองแบบนี้ นี่ ก็ให้หาตีแบบนี้ให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนะครับ อ่า พอเราตี quest ครบ ห้าร้อยห้าสิบ อันปุ๊บ quest ที่สองก็ต้องให้มาตีของของขวัญ แบบนี้ แต่ว่าจะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงเพิ่งผมหายังไม่เจอ เพราะมัน drop ยากอยู่เด้อ อืม มันไม่เจอก็ให้ทุกคนไปจินตนาการเอาละกันนะ เป็นกล่องสีแดง เป็นกล่องของขวัญ แต่ว่าเป็นกล่องของขวัญแบบเนี้ย นี่ นี่ตัวนี้ แต่ว่าทั้งกล่องเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับ เป็นให้ตีทั้งหมด ยี่สิบห้า กล่องนะครับ แล้วก็ quest สุดท้ายนะครับ ให้เราสุ่มสัตว์เลี้ยง hardcore event นะครับ ก็ สุ่มไอตัวพวกเนี้ย หรือเอาตัวธรรมดาแบบนี้ก็ได้ แต่อย่างน้อยต้องสุ่มให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟองขึ้นไปนะครับ สุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟองปุ๊บ เราก็จะตัดไปโลกกันทันทีได้เลยนะครับ ก็ถือมีประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับการอธิบายมาโลกใหม่นะ เอ้ยไม่ใช่ดิ มาอีเวนต์ใหม่นะครับ ซึ่งอัปเดตเมื่อวานมั้ง หรือวันนี้ไม่รู้ เมื่อคืนดิ เมื่อคืน sorry นะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกัน นี่ก็ความแรงก็ประมาณนี้ ก็วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย